สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาวิเคราะห์เซตนะคะแล้วก็มาดูแนวโน้มกันเนาะแล้วก็จะดูหุ้นนะคะทั้งหมดประมาณ10ตัวนะคะวันนี้ที่มีทางบ้านขอมาแล้วก็เป็นหุ้นที่แข็งแกร่งนะคะ ด้วยเนาะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์เซตกันก่อนค่ะเซตนะคะเท่าที่ดูตอนนี้นะคะคือเขากำลัง rebound อยู่ค่ะดูได้จากอะไรนะคะนี่เลยเงินทุนนะคะเงินทุนแล้วก็นี่นะคะเห็นไหมคะว่าเซตทำการ rebound ขึ้น ตรงนี้นะคะเป็นแนวต้านนะคะแนวต้านเดิมนะคะที่ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแนวรับไปแล้วเนาะจะอยู่ประมาณตรงนี้เลย นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยและซึ่งวันนี้นะคะเซตนะคะปิดไปที่ 1,400 พอดีนะคะ เนาะ 1,400 พอดีนะคะจุดนี้นะคะคือเขาเบรกเอาได้นะแล้วก็ยังยืนอยู่นะคะตอนนี้ pattern 49เป็นเลข4แล้วนะคะตอนนี้ก็ ค่อนข้างดูดีเลยนะคะแล้วก็ หวังว่า เขาจะสามารถ rebound จนกลายเป็น reversal ได้นะคะจนเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นเนาะเราจะได้ เล่นแล้วก็วิเคราะห์ทำกำไรกันได้ง่ายกว่านี้นะคะเนาะอันนี้ก็เป็นเซตนะถ้าดูแบบ ในภาพตรงนี้นะคะก็คือเหมือนเขานะคะเป็นการแค่การ rebound อยู่นะคะเขายังไม่ได้เป็นขาขึ้นเลยทีเดียวเนาะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องติดตามไปก่อนนะคะเพราะว่าเห็นไหมคะว่าเลข4ตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยมายืนเหนือ rainbow สีเหลืองได้แล้วคือเขากำลังพยายามมายืนอยู่เนาะตรงนี้เราก็ติดตามกันไปได้เลยนะคะสำหรับตลาดเนาะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะคะ เรามาวิเคราะห์กันเลยเนาะทีละตัวกันเลยนะคะตัวแรกเนาะตัวแรกก็คืออะไร Beauty นะคะ Beauty ดูซิว่าวันนี้เป็นยังไงBeauty นะคะทุกคนเห็นไหม Beauty นะตอนนี้ก็คือ รายใหญ่นะคะเขาขึ้นมาแล้วนะมีเงินรวมกับมีเงินทุนด้วยและวันนี้เป็นเลข1ของ pattern 49ค่ะ เนาะเลข1นะคะจุดซื้อซึ่งตรงนี้เนี่ยแนวต้านนะคะแนวต้านใกล้ๆเนี่ยนี่ คือเขานะคะ ปิดเหนือแนวต้านมาได้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ยืนได้เต็มแท่งนะคะ คือเขาปิดมาได้เท่านี้เนี่ย เราก็ต้องดูก่อนว่าเขาจะมีการ backtest นะคะ pull back กลับมาไหมนะคะ หรือว่าเขาจะพุ่งต่อไปเลยเนี่ย จุดนี้นะคะ ก็ลองติดตามดูกันได้นะคะ จุดนี้เนี่ยความจริงเป็นจุดซื้อนะเลข1มีรายใหญ่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีเงินไหลเข้าแบบนี้จะมีโอกาสมากกว่าความเสี่ยงค่ะ คือโอกาสที่เขาจะขึ้นน่ะมีมากกว่าเนาะสูงกว่าสำหรับตัว Beauty ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเลย CCET นะคะ ตัวนี้วันนี้ขึ้นสวยงามมากเลย CCET เนาะCCET นะคะ วันนี้เป็นเลขอะไรเราลองมาดู วันนี้นะคะเป็นเลข2นะคะ เลข2แล้ว ความจริงเนี่ยจุดซื้อเนี่ยก็คือตั้งแต่เลข1แล้วใช่ไหมคะ นี่ อันนี้ก็ขึ้นรอบนี้1ซื้อ9ขายในระยะสั้น แล้วก็ย่อลงนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดซื้อใหม่อีก1รอบนะคะ เลข1นะคะ ริบบิ้นสีแดงเลยอ้วนๆเลย มีรายใหญ่นะคะ สะสมเยอะด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ยังมีเงินไหลเข้าอีกนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งมากๆนะคะสำหรับวันนี้เนาะ CCET นะคะ ต่อมาเลยเป็นตัวซามานะคะ เราเนี่ยเห็นเขาขึ้นมาเรื่อยๆตลอดเลยนะคะ ตัวนี้แต่ว่าวันนี้ดูนะคะ เขาก็ยังสามารถขึ้นได้อีกนะคะ จนถึงเลข8แล้วนะ วันนี้ถึงเลข8แล้วนะคะ นี่มีเงินทุนมีรายใหญ่ เราควรที่จะเลือกหุ้นแบบนี้เนาะ ก็คือหุ้นที่แข็งแกร่งนะคะ 3แดงไปเลย ก็คือริบบิ้นแดงนะคะ mcd รายใหญ่สีแดง แล้วก็เงินทุนไหลเข้าสีแดงนะ แบบนี้เนี่ยเห็นไหมคะว่าจุดซื้อคือเลข1 ตอนนี้ไปถึงเลข8นะคะ กำไรเนี่ยเยอะแล้วนะ ถ้าซื้อตาม pattern 49เนาะ ตรงนี้แหละเขายังสามารถยืนเหนือ Homily Rainbow นะคะ ทุกเส้นได้ คือไปอยู่ในโซนที่แข็งแกร่งมากๆตัวนี้นะคะ ยอมรับเลยว่าอยู่ในโซนแข็งแกร่งนะคะ หุ้นตัวนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาขึ้นถึงเลข8แล้วก็อาจจะใครที่มีของอยู่เนี่ยก็อาจจะดูนะคะ อาจจะดูไปก่อนเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาขึ้นสูงแล้วเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะคะ อาจจะถึงเลข9แล้วเนี่ยอาจจะทำการแบ่งขายนะคะ หรือว่าถ้า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเงินทุนไหลเข้าอยู่ก็ไม่ต้องเป็นห่วง แต่ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นไหลออกเนี่ยจะต้องใครมีของเนี่ยสามารถแบ่งขายออกในระยะสั้นได้เนาะ ตรงนี้นะคะสำหรับ CCET เลยค่ะ ตัวต่อมานะคะ ไม่ใช่ CCET พูดผิดค่ะ สามารถเนาะ สามารถนะคะ ต่อมานะคะ CKP สำหรับ CKP วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้นะคะ breakout สวยงามเลยนะคะ เป็นเลข2เนาะ เป็นเลข2เนี่ย เห็นไหมคะ นี่เป็นเลข2นะคะ รวมกับรายใหญ่แล้วก็เงินไหลเข้าวันแรก ทุกคนสังเกตไหมคะว่าส่วนมากเนี่ย หุ้นที่หามาที่มันสวยๆเนี่ย เขาจะเป็นริบบิ้นแดง มีรายใหญ่สะสมเยอะๆแบบนี้แหละ แล้วก็เป็นเงินทุนไหลเข้าด้วย การที่เงินทุนไหลเข้าเนี่ย จะมีโอกาสมากๆเลยนะคะ เนาะ จะมีโอกาสมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเราควรเลือกหุ้นที่มีเงินทุนไหลเข้านะคะ มีรายใหญ่แบบนี้ก็จะมีโอกาส ซึ่งจุดซื้อคือเลข1นะคะ เลข1เนาะ สำหรับตัวนี้เนาะ ตัวสุดท้ายนะคะ ที่เป็นหุ้นแข็งแกร่งที่นำมาในวันนี้ทูเจ้าเก่ามาอีกแล้ว เหมือนเพิ่งวิเคราะห์ไปนะ ขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ จนหมดเลข9แล้วเนี่ย ย่อมา แต่ยังขึ้นได้เพราะว่าเขาแข็งแกร่งมาก นี่มีรายใหญ่ คนติดดอยลดลงเรื่อยๆนะคะ เงินก็ยังไหลเข้ามาเนี่ย เยอะมากๆ ไหลเข้ามาตลอดเลยนะคะ ยืนเหนือเรนโบว์ได้อีก แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าหุ้นแข็งแกร่ง ใครที่ยังไม่มีของเนี่ย ไม่ต้องไปรีบรับนะคะ รอเขา pull back หรือว่ารอเขาย่อก่อนนะคะ ค่อยรับที่แนวรับเนาะ ไม่ใช่ไปกระโดดเข้าเลยนะคะ แบบนั้นก็จะเสี่ยงเนาะ ซึ่งใครที่ซื้อตั้งแต่เลข1เนี่ย โอ้โห ตอนนี้นะคะ หวานหมูเลยเนาะ กำไรเยอะเลยนะ ตอนนี้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่จุดซื้อ เพราะว่ายังเป็นเงินทุนไหลเข้าอยู่ ใครมีของอยู่ก็สามารถถือรันเทนได้เลยค่ะ สำหรับตัว True นะคะ ต่อมานะคะ เป็นหุ้นที่พี่ๆทางบ้านขอมาขอดูให้พี่ๆ5ตัวก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะซันกู้เนาะ ซันกู้เนาะ ตัวนี้เอาใหม่ ซันโก้โอเค ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าทุกคนดูจากนิสัยของเขาแล้วนะคะ การที่จะเล่นหุ้นเนี่ย อย่าลืมว่าเราต้องรู้จักนิสัยของหุ้นตัวนั้นก่อน ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ ราคาเขาค่อนข้างขึ้นแรงลงแรงอยู่เหมือนกันนะ เนาะ เห็นไหมคะ วันนี้พุ่งขึ้นปุ๊บ นะคะ วันต่อมาเปิดแก็บกระโดดเปิดลงเลยนะคะ เปิดลงเลยเนาะ แบบนี้แล้วก็เห็นไหมคะ ชอบทิ้งไส้ด้วยนะ อันนี้ดูจากนิสัยเขานะคะ ทิ้งไส้ ทิ้งไส้ ตัวนี้เนี่ยก็มีรายใหญ่อยู่ที่ประมาณ 20 นะคะ 20 กว่า 10 กว่า 20 มีเงินทุนไหลเข้าเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังมองว่ายังมีแนวต้านนะคะ ตัวนี้ยังมองว่าก็มีแนวต้าน แต่ว่าถามว่า นี่ แต่ว่าเขาคือเป็นเลข2นะคะ เป็นเลข2เหมือนกัน แต่ว่าแค่ติดว่าอาจจะระวังแค่เรื่องแนวต้าน แต่ว่าเขาเป็นเลข2นะ แล้วก็ริบบิ้นเนี่ยมีความแคบๆแล้วนะคะ ตัวนี้เราต้องดูนิสัยเขาดีๆเนาะ สำหรับตัวซานโก้นี้นะคะ ตัวต่อมานะคะ อินเซตนะคะ อินเซต ที่พี่ๆขอมานะ ตัวนี้ แป๊บหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น ตัวนี้นะคะ อินเซต ตัวนี้วันนี้เป็นยังไงบ้าง เราลองมาดูวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเป็นเลข5เนาะ เป็นเลข5นะ มีรายใหญ่นะคะ เงินทุนไหลเข้าด้วย ส่วนใครที่ถามว่ารับตอนนี้ทันไหม ถ้าคุณรับความเสี่ยงได้นะคะ คุณ คือถามว่ารับได้ไหม รับได้ แต่ว่าต้องเล่นเร็วและเล่นสั้นนะคะ เพราะราคาเขาขึ้นมาแล้วนะ จุดซื้อคือเลข1นะคะ จุดซื้อคือเลข1ตอนนี้เลข5เราจะรับความเสี่ยงได้แค่ไหน ถ้าเรารับได้นะคะ ควรเล่นน้อยและเล่นสั้นสำหรับตัวนี้เนาะ เพราะว่าเขายังเงินไหลเข้าแล้วก็มีรายใหญ่นะคะ ตัวนี้ ก็สามารถติดตามกันได้เลยนะคะ สำหรับ อะไรนะ อินเซต เนาะ ตัวต่อมานะคะ ETE ค่ะ ETE สำหรับ ETE นะคะ ตัวนี้นะคะ มีเงินไหลเข้าด้วยรายใหญ่นะคะ เป็นเลข2เนาะ เป็นเลข2แต่ก็มองว่าก็มีแนวต้านเหมือนกันนะตัวนี้ มองว่ามีแนวต้านเหมือนกันเนาะ นี่เดี๋ยวลอง นี่มีแนวต้านเหมือนกันนะคะ ถ้าเขาสามารถยืนตรงนี้ได้เนี่ยก็มีโอกาสนะคะ ที่จะไปต่อเพราะว่าแล้วตรงนี้นะให้สังเกตจากไส้บนของเขานะคะ ไส้บนของเขาเนี่ยไปถึง 1.61 เลยนะคะ นี่ก็เป็นต้านอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะ นี่จะมีช่องว่างที่สามารถไปได้ แต่ว่าตอนนี้เขายังติดต้านอยู่เนาะ ก็เลยทิ้งไส้บนแบบนี้เนาะ แต่ว่าเป็นเลข2นะคะ แล้วตราบใดที่ถ้าเขาปิดไม่หลุดริบบิ้นเนี่ย ริบบิ้นคือแนวรับ ก็ยังสามารถก็ ยังถือว่ายังดูดีอยู่นะสำหรับตัวนี้นะคะ สำหรับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูอีก2ตัวสุดท้ายแล้วนะ ต่อไปนะคะ iNet นะคะ พี่ๆทางบ้านขอมาเนาะ iNet iNet นะคะ ตอนนี้ เป็นเงินไหลออกนะคะ มีรายใหญ่แต่ว่าเงินไหลออก เป็นเงินไหลออกที่อยู่บนริบบิ้นแดงหมายความว่าอะไรที่ออมบอกนะคะ มันพักตัวค่ะ คืออยู่ในช่วงพักตัวอาจจะไซด์เวย์ออกข้าง หรือว่าพักตัวราคายังไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังไม่ได้พุ่งขึ้นแบบนี้เนาะ ก็คือเขาพักตัวอยู่นะ เราถ้าอยากใครอยากหาจังหวะเข้าคือรอให้เป็นเลข1ขาขึ้น หรือว่ารอให้เป็นเงินไหลเข้าก่อน ถ้าเงินเปลี่ยนเป็นไหลเข้า อันนั้นคือจุดซื้อค่ะเนาะสำหรับตัว iNet นี้นะคะ ใครที่มีโปรแกรมก็สามารถใช้ Pattern 49 แล้วก็ ฟังก์ชันนะคะ รายใหญ่กับเงินทุนดูได้เลยเนาะสำหรับ iNet ต่อไปนะคะ IRCP นะคะ ต่อไป IRCP ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ IRCP เนาะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าดูนะคะ นิสัยเขาเนาะ ตอนนี้นะคะ ถ้ามองนะ มองว่าเขา sideway อยู่นะคะ มองว่าเขา sideway อยู่ มีเงินไหลเข้าแบบบางๆ รายใหญ่ก็มีนิดหน่อย นะคะ แต่ว่ามองว่าเขา sideway มีแนวต้านเนี่ย เขาติดแนวต้านที่ Homily Rainbow สีขาวนะคะ Homily Rainbow สีขาวก็คือเป็นแนวต้านในระยะกลางถึงระยะยาวนะคะ เป็นแนวต้านที่ระยะยาวสุดเนาะ เนี่ย ตอนนี้เขายืนเหนือไอ้ Homily Rainbow สีเหลืองสีน้ำเงินได้แล้ว แต่เขายังติดแนวต้านระยะยาวสีขาวอยู่ มันยังไม่ผ่าน คือพลังงานยังไม่พอนะ ก็เลยมองว่าช่วงนี้อาจจะ sideway นะคะ ออกข้างอยู่ หรือว่าพักตัวอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะสำหรับตัว IRCP นี้นะคะ โอเค ก็จบแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์เซตแล้วก็วิเคราะห์หุ้นแต่ละตัวที่พี่ๆได้ขอมานะคะ ก็ เดี๋ยว ออมนะคะ ตอนนี้ก็มาวิเคราะห์แทนอาจารย์ Larmy เนาะอาจารย์ Larmy ก็จะกลับมาอีกประมาณอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้านะคะ ถึงจะกลับมาเนาะก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ติดตามช่องHomily chart Larmy แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะ ช่อง Profit Pioneer US Stock นะคะ เพราะว่าช่องนั้นเนี่ยก็จะให้ความรู้ทางเทคนิคนะคะแล้วก็จะมีไลฟ์สดนะคะ วันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันอาทิตย์นะคะ แล้วก็มี วัน สักครู่นะคะ วันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีไลฟ์สดนะคะ เวลา 11 โมงถึงเที่ยงเนาะสำหรับวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ จะมีของเป็นไลฟ์สดของหุ้นต่างประเทศนะคะ หุ้นอเมริกาใครที่สนใจอยู่เนี่ยสามารถดูไลฟ์สดได้นะคะ ทุกวันจันทร์พุธแล้วก็พฤหัสนะคะ เวลา 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ และส่วนคลิปเนี่ยจะลงทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสและเสาร์เวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ สามารถกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะคะ เราจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ